สวัสดีทุกคนนะครับ Review Style Ball คลิปนี้ผมจะรีวิว Daltanious ที่เป็นเซตพิเศษ แล้วก็เป็นสินค้า Premium Bandai ที่ต้องมีกล่องน้ำตาลซึ่งวางจำหน่ายเมื่อเดือน หก ปี สองพันยี่สิบสี่ ในราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบ เยนครับ โดยสำหรับด้านหน้ากล่องนะครับก็จะมีการบอกชื่อลาย ShokuganModelingProject โลโก้ซีรีส์อนิเมะ Future Robot Daltanious พร้อมกับชื่อเต็มของเซตนี้ว่า Daltanious Cross in Set ที่จะมาพร้อมกับตัว Atlas Beralios Gunper ที่รวมร่างกายเป็น Daltanious ด้วยครับ ด้านซ้ายก็จะมีตัว Atlas พร้อมกับอาวุธทั้งสองอย่างนะครับแล้วก็ตัวเบราริออสก็จะมี part เปลี่ยนมาให้ด้วยครับ ส่วนด้านขวานะครับก็เป็นตัวกันเปอร์แล้วก็มีการบอกว่าภายในกล่องบรรจุอะไรไว้ทั้งหมดด้วยครับ ส่วนด้านหลังกล่องนะครับเป็น Daltanious กำลังใช้อาวุธทั้ง ห้า อย่างก็จะมีทั้งไลแซนเดอร์ทานเซเบอร์ทานชิลเฟลมิงซอสแล้วก็แคนนอนคิวบิกแล้วก็มีฉากรวมร่างด้วยครับ ในส่วนต่อมานะครับเป็นการรีวิวแบบคร่าวๆก็ลงรูปภาพนิ่งไว้ที่ Facebook Page Review Style Ball นะครับภายในกล่องนะครับก็จะมีกระดาษมาทั้งหมด สาม แผ่นแล้วสติกเกอร์ หนึ่ง แผ่นครับโดยที่กระดาษแผ่นแรกนะครับจะเป็นวิธีการประกอบโดยเราจะเริ่มประกอบตั้งแต่ตัวแอสตราแล้วก็มาเป็นเบราริออสจนมาถึงด้านหลังเลยนะครับและส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตัวยานกันเปอร์ครับแผ่นที่สองนะครับจะเป็นวิธีการรวมร่างกายเป็น Daltanious นะครับก็จะมีทั้งหมด สอง หน้าครับและแผ่นสุดท้ายนะครับเป็นวิธีการติดตั้งอาวุธของ Daltanious แอสตราเบราริออสและยานกันเปอร์ครับถุงเบอร์หนึ่งจะมีแผงสีแดงสองแผงแผงสีเงินสองแผงแล้วก็แผงสีเหลืองครับถุงเบอร์สองจะมีแผงสีเงินแผงสีแดงแผงสีดำแผงสีน้ำเงินเข้มอย่างละหนึ่งแผงแล้วก็แผงสีเหลืองอีกสองแผงครับถุงเบอร์สามจะมีแผงสีดำสองแผงแผงสีเงินสองแผงแล้วก็แผงสีแดงกับแผงสีเหลืองอย่างละหนึ่งแผงครับถุงเบอร์สี่จะเป็นแผงสีน้ำเงินเข้มทั้งหมดสามแผงนะครับจะเป็นชิ้นส่วนของยานกันเปอร์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีการลงสีดำให้ทั้งหมดแปดชิ้นครับถุงเบอร์ห้าจะมีผ้าใสสีเขียวหนึ่งชิ้นผ้าใสสีฟ้าสองชิ้นแล้วก็แผงสีเงินอีกหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนที่มาต่างหากทั้งหมดห้าชิ้นครับโดยสำหรับแผง F นะครับจะเป็นชิ้นส่วนส่วนปากนะครับแล้วก็จะเป็นการลงสีฟ้าแบบเมทัลลิกมาด้วยครับสำหรับชิ้นส่วนที่มาต่างหากชิ้นแรกนะครับจะเป็นชิ้นส่วนบริเวณรอบดวงตาของแอตลาสเราจะเป็นแว่นตานะครับก็จะเป็นการทำสีดำแล้วก็มีสีฟ้าแบบเมทัลลิกก็รวมถึงสีเงินเมทัลลิกด้วยครับสองชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นช่วงลำตัวของแอตลาสนะครับเราก็จะมีการลงสีแดงเพิ่มเติมเข้ามาตั้งแต่แรกชิ้นที่สามก็จะเป็นกระบังดาบของ Flaming Sword นะครับจะเป็นชิ้นส่วนสีเงินแล้วก็เป็นการทำสีทองแบบเมทัลลิกมาให้ครับชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นเอฟเฟกต์ Flaming Sword นะครับจะเป็น part สายสีส้มครับถุงเบอร์หกจะมีแผงสีขาวหนึ่งแผงแล้วก็ชิ้นส่วนที่มาต่างหากทั้งหมดหกชิ้นครับโดยที่สี่ชิ้นส่วนที่มาต่างหากสี่ชิ้นแรกนะครับจะเป็นบริเวณแผงคอของเบราริออสที่เป็นชิ้นส่วนสีน้ำตาลนะครับชิ้นที่ห้าก็จะเป็นบริเวณใบหน้าของเบราริออสนะครับจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีขาวแล้วก็มีการลงสีเหลืองกับสีทองแบบเมทัลลิกมาให้ตั้งแต่แรกและชิ้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นส่วนหัวของแอตลาสเลยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงแล้วก็มีการลงสีเหลืองตรงบริเวณดวงตามาด้วยครับและถุงเบอร์เจ็ดจะมีแผงสีเงินสองแผงแผงสีแดงหนึ่งแผงแผงสีเหลืองหนึ่งแผงแผงสีน้ำเงินเข้มหนึ่งแผงแล้วก็แผงสีดำอีกหนึ่งแผงครับและในส่วนต่อไปก็จะเป็นหลังจากที่ผมประกอบเสร็จแล้วครับประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูแต่ตอนยังไม่รวมร่างกันเลยครับ เริ่มตั้งแต่ตัวเดลไฟเตอร์กันเลยนะครับ โดยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงแล้วก็มีสีน้ำเงินเข้มรวมถึงสีเงินและท่อ thruster ที่อยู่ทางด้านหลังก็จะเป็นชิ้นส่วนสีดำครับ โดยที่ตรงส่วนห้องคนขับนะครับก็จะเป็นสติกเกอร์สีเขียวแบบ metallic แล้วก็มีสีชมพูตรงส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ และส่วนต่อมาจะเป็นด้านข้างปีกที่จะเป็นสติกเกอร์สี่เหลี่ยมสีดำสองตำแหน่งครับสำหรับวิธีการติดตั้งกับส่วนหัวแอตลาสนะครับ เริ่มจากการหมุนชิ้นส่วนสีน้ำเงินส่วนนี้ลงมาทางด้านล่างนะครับ และหลังจากนั้นก็ตามด้วยหมุนส่วนปีกลงมาทางด้านหน้าทั้งสองข้างให้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วก็นำมาใส่เข้ากับด้านบนหัวของแอตลาสได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นแอตลาสนะครับ จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดง สีดำ สีเงิน แล้วก็สีน้ำเงินเข้มนะครับ แล้วก็มีชิ้นส่วนสีเหลืองรวมถึงข้อต่อตรงส่วนข้อเท้าด้วยครับ โดยที่ตรงเกาะหัวไหล่นะครับ ก็จะเป็นการติดสติกเกอร์พื้นสีดำทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นตรงกลางเกาะกระโปรงก็จะเป็นสติกเกอร์สี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์สีดำที่เป็นแถบยาวจนมาถึงอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนหัวเข่าก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีดำด้านในขาทั้งสองข้างก็จะเป็นสติกเกอร์สีเหลืองครับ แล้วก็จะมีส่วนสูงอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเซนติเมตรนับตั้งแต่ส่วนเท้าไม่รวมส่วนยานเดลไฟเตอร์ครับสำหรับจุดขยับจุดแรกก็จะเป็นส่วนหัวนะครับ ตรงนี้เราจะหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยนะครับ แล้วก็มีมุมก้มกับมุมเงยแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังเอียงมาทางด้านข้างทั้งสองข้างแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเคลื่อนไหวอย่างอิสระแบบนี้ก็ได้เช่นกัน แกนข้อต่อส่วนนี้ก็จะเป็น ball joint ครับ ช่วงลำตัวจะมีจุดหมุนตรงส่วนหน้าอกกับส่วนหน้าท้องตรงนี้นะครับ ที่เราหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ต่อมาจะเป็นส่วนแขนนะครับ จุดแรกที่อยู่ด้านในนอกด้านข้างที่จะทำหน้าที่เป็นแกนหมุนนำส่วนแขนออกมาทางด้านนอกก็หมุนเข้าไปด้านในแบบนี้ได้นะครับ จุดต่อมาก็จะทำหน้าที่หมุนขึ้นกับหมุนลงแบบนี้ และแกนข้อต่อที่ติดกับส่วนแขนตรงนี้เราก็หมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ ส่วนเกาะหัวไหล่ก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้ครับ ส่วนต้นแขนจะหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาครับ ข้อศอกก็จะมีจุดขยับด้วยกันหนึ่งจุดจะทำให้งอได้สูงประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนมือตรงนี้จะเป็นแกนหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศาครับสำหรับส่วนขานะครับ จุดขยับจุดแรกจะเป็นแกนข้อต่อที่ทำหน้าที่หมุนขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณ เก้าสิบ องศาแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนต้นขาก็หมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็ยังก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูง เก้าสิบ องศาด้วยนะครับ ตรงหัวเข่าก็จะมีจุดขยับด้วยกันถึงสองจุดจะทำให้งอได้สูงถึงขนาดนี้เลยครับ ส่วนข้อเท้าที่เป็นสีเหลืองนะครับ จะหมุนเข้าด้านในหมุนออกมาทางด้านนอกแบบนี้ได้ครับ ส่วนฝ่าเท้าก็จะหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศา รวมถึงการโยกขึ้นโยกลง แล้วก็เอียงเข้าด้านในเอียงออกมาทางด้านนอก ตรงส่วนนี้จะเป็นแกนข้อต่อ ball joint และส่วนฝ่าเท้าก็จะเป็นแกนหมุนขึ้น แล้วก็หมุนลงแนวนี้ได้ครับ แล้วก็ยังมีมือไม้เปลี่ยนอีกหนึ่งคู่ด้วยนะครับ โดยจะเป็นลักษณะกลางนิ้วแยกออกจากกันครับ แล้วก็มีการให้อาวุธมาทั้งหมด สอง อย่างครับ โดยที่อย่างแรกก็จะเป็น hand slicer ก็จะให้มาทั้งหมด สอง เล่มครับ และอย่างที่ สอง ก็จะเป็น boomerang cutter ครับ โดยจะเป็นการนำชิ้นส่วนใบ ดาบของแฮนด์ไซเซอร์มาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมของชิ้นส่วนสีดำนะครับแล้วก็นำปลายด้ามจับมาใส่เข้ากับมือได้เลยครับต่อมาจะเป็นเบลาริออสนะครับโดยที่ช่วงลำตัวจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเหลืองกับสีเงินนำมาประกอบรวมกันและตรงส่วนดวงตาทั้งสองข้างก็จะเป็นตำแหน่งที่เราจะต้องติดสติกเกอร์ด้วยนะครับโดยจะมีจุดขยับจุดแรกที่ส่วนปากที่อ้าได้แล้วก็หุบได้ด้วยครับส่วนต้นขาด้านหน้านะครับเราก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็ก้าวขึ้นมาทางด้านหลังได้นะครับเราก็ยังกางออกมาทางด้านข้างหุบเข้าด้านในหรือจะหมุนมาทางด้านหน้าด้านหลังแนวนี้ได้นะครับตรงส่วนนี้จะเป็น ball joint ส่วนหัวเข่าก็จะเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหลังก็หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าข้อเท้าก็ยังเป็นแกนหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังและส่วนฝ่าเท้าก็ยังหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาครับส่วนต้นขาด้านหลังนะครับเราหมุนขึ้นมาทางด้านหลังก็หมุนลงมาทางด้านหน้าแบบนี้ได้นะครับส่วนต่อมาจะเป็นหัวเข่าตรงส่วนนี้เราหมุนขึ้นมาทางด้านหลังก็หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าได้ส่วนข้อเท้าตรงนี้ก็หมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนลงมาทางด้านหลังได้นะครับและส่วนฝ่าเท้าก็ยังหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาด้วยครับและสำหรับส่วนหางตรงส่วนนี้ก็ยังเป็นแกนหมุนทั่วไปด้วยครับเราก็ยังมีการให้ชิ้นส่วน เจ สิบสอง เพื่อนำมาติดเข้าแกนวางขาด้านล่างของแอสลาสแล้วก็นำมาติดเข้ากับรูที่อยู่ทางด้านบนของตัวเบราริออสได้ด้วยครับและก็ยังมีการให้ที่ยิง neutron missile มาด้วยนะครับโดยวิธีการติดตั้งเราใช้แกนที่อยู่ด้านล่างที่ยิง neutron missile มาติดเข้ากับรูที่อยู่ทางด้านหลังของลำตัวเบราริออสครับลำดับสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวยานกันเปอร์โดยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีน้ำเงินเข้มเป็นหลักแล้วก็มีการใช้ชิ้นส่วนสีแดงสีเหลืองแล้วก็มีสีเงินรวมถึงท่อ saucer ที่อยู่ทางด้านท้ายก็จะเป็นชิ้นส่วนสีดำนะครับส่วนห้องคนขับก็จะเป็นการใช้ part ใสสีน้ำเงินครับส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นการใช้สติกเกอร์พื้นสีดำทั้งหมดสองข้างเลยนะครับและส่วนด้านบนทั้งสองตำแหน่งก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีดำส่วนด้านท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีชมพูทั้งหมดสองตำแหน่งครับส่วนข้างใต้ยานกันเปอร์ก็จะเป็นสติกเกอร์พื้นสีน้ำเงินเข้มแล้วก็มีลายเส้นสีดำสองตำแหน่งครับอาวุธอย่างแรกของตัวยานกันเปอร์นะครับก็จะเป็นแขน power hand โดยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินเปิดขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้แกนข้อต่อที่เป็นสีดำหมุนออกมาทิศทางตรงข้ามและขั้นตอนสุดท้ายก็คือการนำกรงเล็บที่เป็นสีแดงกางออกมาอย่างที่สองก็จะเป็นกันเปอร์คัตเตอร์นะครับจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินที่อยู่ทางด้านล่างด้านหน้านะครับหมุนออกมาทางด้านนอกหลังจากนั้นเราก็สามารถนำใบมีดเข้ามาใส่เข้ากับร่องสี่เหลี่ยมได้เลยครับและข้างใต้ตัวยานกันเปอร์นะครับก็ยังมีการให้แกนจับมาสองตำแหน่งสำหรับตัว Atlas ด้วยครับเราก็ยังมีการให้ชิ้นส่วนเพื่อนำมาติดตั้งเข้ากับตัว Action Base ได้ด้วยนะครับโดยสำหรับตำแหน่งที่เราจะนำมาติดตั้งก็จะเป็นบริเวณรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ข้างใต้ยานกันเปอร์ครับในส่วนต่อมาจะเป็นวิธีการรวมร่างกายเป็น Daltanious ครับสำหรับตัว Atlas นะครับเราจะเริ่มจากการนำส่วนปีกของเดลไฟเตอร์ทั้งสองข้างแกะแยกออกมาก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยนำส่วนมือทั้งสองข้างก็ต้องแกะออกมาเหมือนกันครับแล้วเราก็จะใช้ส่วนปีกของเดลไฟเตอร์ที่เป็นชิ้นส่วนตอนรวมร่างกายเป็น Daltanious นะครับเข้ามาใส่แทนที่ปีกของเดลไฟเตอร์ที่เราเพิ่งแกะออกไปเมื่อกี้นี้ได้เลยครับด้านส่วนแขนขึ้นมาทางด้านบนเพื่อทำการเก็บต้นแขนนะครับหลังจากนั้นเราก็ตามด้วยการ แกะเกาะหน้าอกทั้งสองข้างแยกออกมาจากส่วนตรงกลางให้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับแล้วเราใช้แกนหมุนที่อยู่ตรงกลางนะครับหมุนนำส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนครับหมุนส่วนหน้าเท้าเก็บเข้าไปด้านในฝ่าเท้าได้เลยนะครับหลังจากนั้นตรงช่วงลำตัวกับส่วนเอวเราจะหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าประมาณ เก้าสิบ องศาครับแล้วเราก็จะทำการงอส่วนหัวเข่าโดยการใช้แกนหมุนทั้งหมดสองตำแหน่งนะครับงอมาทางด้านหลังเพื่อให้ตั้งแต่ส่วนเอวจนถึงส่วนต้นขาเก็บเข้ามาด้านในขาได้เลยนะครับหมุนส่วนขาเก็บเข้ามาด้านในลำตัวนะครับตามด้วยการหมุนเกาะหน้าอกด้านข้างทั้งสองข้างเข้ามาติดกับส่วนขานะครับหมุนส่วนตรงกลางให้เป็นเหมือนเดิมครับสำหรับตัวยานกันเปอร์นะครับเราจะนำชิ้นส่วนสีแดงตรงส่วนที่แกะแยกออกมานะครับแล้วตามด้วยปีกที่อยู่ด้านบนทั้งสองตำแหน่งเราก็ต้องแกะออกมานะครับหมุนส่วนปีกที่อยู่ทางด้านข้างเก็บเข้าไปด้านในทั้งสองข้างได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ทำการแยกออกมาเป็นทั้งสองส่วนครับโดยที่ด้านในห้องคนขับนะครับก็จะมีการติดสติกเกอร์พื้นสีน้ำเงินแล้วก็มีลายเส้นสีดำครับส่วนด้านขวานะครับจะทำการหมุนชิ้นส่วนที่อยู่ด้านท้ายเปิดขึ้นมานะครับตามด้วยชิ้นส่วนที่อยู่ทางด้านล่างเราก็จะเปิดออกมานะครับเพื่อให้ส่วนแขนของ Daltanious ที่เก็บไว้ด้านในเอาออกมาก่อนครับเราก็แกะชิ้นส่วนสีน้ำเงินตรงส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนนะครับดันห้องคนขับเก็บเข้ามาด้านในจนแนบชิดติดกับตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นเราใช้แกนสี่เหลี่ยมตรงส่วนนี้กดลงมาเพื่อติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมตรงชิ้นส่วนสีแดงครับหมุนส่วนด้านหน้าขึ้นมาทางด้านบนนะครับหลังจากนั้นเราจะดันชิ้นส่วนสีแดงส่วนนี้เก็บเข้ามาทางด้านในก็จะได้เท้าหนึ่งข้างแล้วนะครับแล้วเราจะทำการหมุนชิ้นส่วนที่เป็นฝาท้ายส่วนนี้เก็บเข้ามาด้านในก็จะได้ขาหนึ่งข้างครับส่วนด้านซ้ายนะครับเราจะทำการหมุนชิ้นส่วนที่อยู่ทางด้านท้ายขึ้นมาทางด้านบนตามด้วยชิ้นส่วนที่อยู่ทางข้างใต้นะครับหมุนออกมาทางด้านนอกเพื่อนำส่วนแขนของ Daltanious ที่เก็บไว้ด้านในออกมาครับแกะชิ้นส่วนนี้ออกจากห้องคนขับนะครับแล้วก็นำห้องคนขับดันเข้ามาไว้ด้านในและใช้แกนสี่เหลี่ยมของชิ้นส่วนนี้ติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านล่างครับหมุนส่วนที่เราจะต้องแปลงเป็นส่วนเท้านะครับขึ้นมาทางด้านบนแล้วนำแกนข้อต่อสีแดงเก็บเข้ามาทางด้านในพร้อมกับหมุนส่วนด้านท้ายเก็บลงมาทางด้านในเช่นกันนะครับก็จะได้ขาอีกข้างครับสำหรับเบลาริออสนะครับเริ่มจากการนำส่วนหางแกะแยกออกมานะครับตามด้วยส่วนหัวเราก็ต้องแกะแยกออกมาแผงคอที่อยู่ทางด้านบนก็ต้องแยกออกนะครับส่วนเกาะกระโปรงด้านหน้าที่อยู่ด้านในลำตัวเราก็ต้องแกะออกมาครับแล้วเราก็จะทำการหมุนชิ้นส่วนเกราะที่อยู่ด้านข้างต้นขาที่เป็นสีเงินขึ้นมาอยู่ระหว่างส่วนเอวแทนนะครับโดยที่เราจะต้องทำการหมุนเหมือนกันทั้งสองข้างครับแล้วเราก็จะใช้ส่วนหางที่เป็นดัมมี่นะครับโดยการหมุนส่วนหางให้มาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับตามด้วยใช้รูสี่เหลี่ยมที่เป็นด้านชิ้นส่วนสีเหลืองมาติดเข้ากับตำแหน่งเดิมครับหมุนส่วนต้นขาด้านหน้าขึ้นมาทางด้านหน้าใก ก้าสิบ องศานะครับตามด้วยการหมุนแกนข้อต่อที่ติดกับส่วนต้นขาทั้งสองข้างขึ้นมาไว้ทางด้านบนครับแล้วก็หมุนส่วนหัวเข่าเราก็ตามด้วยส่วนข้อเท้าขึ้นมาแนบชิดติดกับส่วนต้นขาทั้งสองข้างได้เลยครับส่วนขาด้านหลังนะครับเราจะนำชิ้นส่วนที่อยู่ทางด้านหลังส่วนนี้เก็บเข้าไปด้านในขานะครับหมุนต้นขาขึ้นมาแนวเดียวกันกับลำตัวทั้งสองข้างได้เลยนะครับตามด้วยการหมุนส่วนหัวเข่าส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนให้เป็นลักษณะประมาณนี้และส่วนฝ่าเท้าเราจะหมุนขึ้นมาทิศทางตรงกันข้ามเหมือนกันทั้งสองข้างครับใช้แกนสี่เหลี่ยมของแผงคอที่อยู่ทางด้านหลังนะครับมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ด้านในหัวครับแล้วก็นำชิ้นส่วนสีแดงนะครับของตัวยานกันเปอร์ทั้งสองชิ้นมาติดเข้ากับรูที่อยู่ด้านในหัวได้เลยครับแล้วเราก็ยังสามารถนำมือที่เป็นลักษณะการกำหมัดของตัวแอตลาสทั้งสองข้างนะครับมาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านหลังหัวของตัวเบลาริออสได้ด้วยครับแล้วเราก็จะใช้แกนข้อต่อที่เป็นสีดำที่อยู่ด้านในหลังหัวเบลาริออสนะครับมาติดเข้ากับร่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านบนลำตัวครับส่วนเกาะกระโปรงด้านหน้านะครับเราจะหมุนเกาะที่อยู่ทางด้านข้างออกมาครับหมุนส่วนแผงคอที่อยู่ทางด้านล่างตรงนี้นะครับเก็บเข้ามาทางด้านบนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านหลังเกาะกระโปรงด้านหน้ามาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมตรงบริเวณส่วนนี้ครับแล้วเราก็จะใช้ร่องสี่เหลี่ยมด้านข้างขาหลังข้างซ้ายนะครับมาติดเข้ากับแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางข้างใต้ของตัวยานการเปอร์ข้างขวาได้เลยนะครับแล้วก็หมุนชิ้นส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนก็จะได้ส่วนขาหนึ่งข้างครับส่วนขาหลังอีกข้างหนึ่งนะครับเราก็จะต้องใช้ร่องสี่เหลี่ยมตรงด้านข้างมาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่อีกด้านหนึ่งของตัวยานกันเปอร์นะครับแล้วก็หมุนส่วนนี้ขึ้นมาทางด้านบนนะครับก็จะได้ขาทั้งสองข้างครับนำแอตลาสใส่เข้ามาด้านในลำตัวของเบลาริออสโดยที่เราจะต้องใช้แกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านข้างลำตัวของเบลาริออสทั้งสองข้างนะครับติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางข้างใต้เกาะหน้าอกด้านข้างทั้งสองข้างตามด้วยตัวล็อกที่อยู่ตรงกลางก็จะเป็นประมาณนี้ครับแล้วเราก็จะนำส่วนแขนที่เราแยกออกมาจากตัวยานกันเปอร์ทั้งสองข้างนะครับมาใส่เข้ากับรูตรงข้อมือของแอตลาสได้เลยครับและสำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะครับคือการหมุนส่วนปีกของตัวยานเดลไฟเตอร์ทั้งสองข้างออกมาทางด้านนอกก็จะรวมร่างกายเป็น Daltanious เรียบร้อยครับเราก็จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเซนติเมตรนับตั้งแต่ส่วนเท้าไม่รวมส่วนยานเดลไฟเตอร์ครับจุดขยับเพิ่มเติมจุดแรกของ Daltanious นะครับก็จะเป็นส่วนข้อศอกโดยที่เราจะทำการงอขึ้นมาได้สูงประมาณนี้นะครับและนอกจากนี้ตรงส่วนข้อศอกก็ยังเป็นแกนหมุนได้ครบ สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนมือนะครับก็จะเป็นแกนข้อต่อแบบบอลจอยที่จะหมุนได้ครบหนึ่งรอบครับแกนข้อต่อระหว่างช่วงลำตัวกับส่วนเอวนะครับการรวมร่างตั้งแต่ทีแรกจะไม่สามารถขยับได้แต่ว่าเราสามารถขยับได้นะครับโดยเริ่มจากการนำส่วนลำตัวของเบลาริออสแกะแยกออกมาจากส่วนเอวก่อนนะครับแล้วก็นำส่วนเท้าของแอตลาสนะครับที่ติดกับส่วนขาตรงส่วนนี้แกะแยกออกมาก่อนนะครับทั้งสองข้างแล้วเราก็จะใช้รูสี่เหลี่ยมตรงส่วนเท้านะครับ มาติดเข้าแกนสี่เหลี่ยมที่อยู่ทางด้านหลังลำตัวของแอตลาสแล้วเราก็จะนำแกนข้อต่อที่อยู่ด้านล่างลำตัวนะครับมาติดเข้ากับส่วนเอวก็จะทำให้หมุนมาทางด้านซ้ายด้านขวาแบบนี้ได้ครับส่วนกระโปรงด้านหน้านะครับเราหมุนขึ้นแล้วก็หมุนลงแบบนี้ได้นะครับหมุนขึ้นมาทางด้านหน้าแล้วก็หมุนมาทางด้านหลังแนวนี้ก็ได้นะครับส่วนเกาะกระโปรงด้านข้างเราก็ยังหมุนขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงประมาณนี้ด้วยครับส่วนขานะครับเราก้าวขึ้นมาทางด้านหน้าได้สูงประมาณเก้าสิบองศานะครับเราก้าวมาทางด้านหลังได้ไม่ค่อยมากนะครับเราก็ยังกางขึ้นมาทางด้านข้างได้สูงเกือบเก้าสิบองศาด้วยนะครับและสำหรับตรงแกนกลางวางขาส่วนนี้ก็ยังเป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงแนวนี้ได้ด้วยครับส่วนต้นขานะครับจะเป็นแกนหมุนได้ครบสามร้อยหกสิบองศาหัวเข่าก็จะงอได้สูงประมาณเก้าสิบองศาด้วยครับส่วนข้อเท้านะครับเราใช้แกนข้อต่อที่เป็นชิ้นส่วนสีแดงนะครับทำการดึงออกมานะครับโดยที่ด้านในก็จะเป็นแกนหมุนขึ้นกับหมุนลงแบบนี้ได้นะครับและส่วนที่ติดกับฝ่าเท้าก็จะหมุนขึ้นกับหมุนลงแบบนี้ได้นะครับและส่วนฝ่าเท้าเราก็ยังเป็นแกนหมุนเข้าด้านในได้ด้วยครับเราก็มีมือไว้เปลี่ยนด้วยนะครับโดยจะเป็นลักษณะกลางนิ้วแยกออกจากกันและตรงกลางฝ่ามือก็จะมีรูสำหรับเสียบติดด้วยนะครับให้มาหนึ่งคู่ครับสำหรับมือคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นลักษณะการกำหมัดครับโดยจะแตกต่างจากมือที่ใช้ในการรวมร่างกายเป็น Daltanious ก็คือจะไม่มีที่สำหรับถืออาวุธด้วยครับอาวุธอย่างแรกก็จะเป็น Flaming Sword นะครับโดยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนด้ามจับที่เป็นสีแดงแล้วก็เกาะกระบังดาบจะเป็นสีเงินนะครับใบดาบก็จะเป็นผ้าใสสีส้มครับเราก็ยังมีวิธีการถือด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะครับโดยที่แบบแรกเราจะใช้มือที่ใช้ในการประกอบตั้งแต่ทีแรกนะครับมาใส่เข้ากับส่วนด้ามจับตรงส่วนนี้ก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเราใช้แกนสี่เหลี่ยมตรงด้ามจับดาบมาติดเข้ากับรูสี่เหลี่ยมตรงเกาะกระบังดาบได้เลยครับส่วนแบบที่สองนะครับจะเป็นด้ามจับที่มีแกนอยู่ด้านข้างมาติดเข้าเกาะกระบังดาบก่อนครับแล้วเราก็จะใช้แกนที่อยู่ด้านข้างด้ามจับนะครับมาติดเข้ากับรูตรงกลางฝ่ามือที่เป็นลักษณะกลางนิ้วมือแยกออกจากกันครับอย่างที่สองก็จะเป็น Cannon Cubic ก็จะให้มาสำหรับแขนสองข้างครับสำหรับวิธีการติดตั้งนะครับเราจะนำชิ้นส่วนที่เป็นวงกลมที่ถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองส่วนมาติดเข้ากับร่องสี่เหลี่ยมตรงส่วนต้นแขนได้เลยครับแล้วเราก็จะนำมือที่ใช้ในการรวมร่างกายเป็น Daltanious แกะแยกออกมานะครับแล้วก็ใช้มือที่เป็นลักษณะการกำหมัดใส่เข้ามาแทนที่ครับแล้วเราก็จะนำกระบอกปืนทั้งหมดสี่กระบอกมาใส่เข้าแกนสี่เหลี่ยมตรงส่วนต้นแขนได้เลยนะครับโดยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินแล้วก็สีแดงครับอย่างที่สามก็จะเป็นไลเซนเดอร์นะครับจะเป็นอาวุธรูปแบบหน้าไม้ครับโดยจะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีแดงสีเงินแล้วก็สีเหลืองนำมาประกอบกันครับและด้ามจับที่อยู่ตรงด้านข้างนะครับก็ยังเป็นแกนหมุนมาทางด้านหน้าด้านหลังได้ด้วยครับอย่างสุดท้ายจะเป็นทานเซเบอร์กับทานชิลนะครับโดยที่ตัวดาบก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีเงินกับสีแดงส่วนตัวโล่ก็จะเป็นการใช้ชิ้นส่วนสีดำกับสีเงินและสติกเกอร์สองตำแหน่งครับ โดยสรุปในความคิดเห็นของผมนะครับตั้งแต่การแยกสีทำมาได้ดีทีเดียวครับโดยเป็นการแยกสีที่เป็นเอกลักษณ์ทั้งสามตัวแล้วก็ใช้สติกเกอร์ไม่เยอะมากและส่วนใหญ่ก็อยู่ตำแหน่งที่ไม่ต้องสัมผัสยกเว้นด้านในขาของตัวแอตลาสตอนที่เราหมุนส่วนขาเก็บเข้าไปด้านในลำตัวและส่วนยานกันเปิดที่ต้องทำหน้าที่เป็นส่วนเท้าจะมีโอกาสถลอกได้ง่ายครับสำหรับการประกอบโดยรวมไม่ได้ยากแต่จากที่ผมเจอก็เป็นชิ้นส่วนของยานกันเปื้อนที่ต้องติดกับส่วนขาด้านหลังของเบลาริออสจะค่อนข้างแน่นจนทำให้ส่วนข้างใต้ขึ้นฝ้าครับและสำหรับชิ้นส่วนที่อยู่ด้านนอกสุดก็มี undergate เยอะพอสมควรครับสำหรับจุดขยับโดยรวมทำมาได้ค่อนข้างดีแต่เสียดายตรงส่วนเท้าไม่มีแกนหมุนไปทางด้านข้างนะครับเลยทำให้เราจะต้องใช้แกนหมุนส่วนต้นขาแทนครับและสำหรับการรวมร่างก็สามารถทำได้อย่างง่ายแล้วก็ใช้ชิ้นส่วน dummy แค่สองส่วนครับหรือถ้าใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและถ้าใครชอบใจครับผมอย่าลืมกด Like กด Share และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ